บทนี้เราจะมาใส่ Product ให้กับ Woocommerce ของเรานะครับ ตอนนี้ที่หลังบ้าน WordPress นะครับ เราจะไปที่ Product ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะพาไปดู All Product ก่อนนะครับ All Product ก็คือสินค้าทั้งหมดที่สร้างมาแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้อย่างอย่างที่บอกว่าใช้ Starter Template เนาะ ผมเลยมีสินค้าออของ Template เขาเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีสินค้าก็ทำไง add new ตรงนี้ หรือจะ add new ตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เวลา add new เนี่ยเราก็จะใส่ข้อมูลของสินค้าเข้าไป สมมติผมกด add new ให้ดูนะ อ่ะมันก็จะมีให้ใส่ชื่อสินค้า ให้ใส่ข้อมูลราคา ราคาเซลล์ใช่ไหมครับ อะไรต่างๆ นานา แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูสินค้าสักชิ้นหนึ่งอ่ะสมมติผมมาที่หน้าช็อปของผมก่อนนะ แล้วผมคลิกไปที่สินค้าสักชิ้นหนึ่งนะครับ เทียบกันไปดู ผมกดตรงนี้นิดนึงนะ edit product ผมจะเทียบให้ดูว่าตรงไหนคืออะไรนะครับอ่ะ ชื่อสินค้าตรงนี้ด้านบนสุดเนี่ยนะครับ ก็มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ส่วนตรงนี้นะ ตรงนี้คือส่วนไหน ตรงนี้คือส่วนข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้ตรง description ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีก อันนี้คือราคานะครับ ราคาก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างที่เป็น product short description ตรงนี้คือส่วนที่จะมาโผล่ตรงนี้นะอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็รูป รูปจะอยู่ที่ product image เวลาจะใส่รูป image ก็ใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีหลายรูปเราสามารถมาใส่ตรงนี้ได้เพิ่มเข้าไปในแกลเลอรี่ รูปหลาย ๆ รูปมันก็จะมาโชว์ข้างใต้รูปเนี้ยปึ้ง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 เข้ามาแบบนี้นะครับ อ่ะ อันเนี้ยคือหน้าสินค้าหน้า product นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็รู้วิธีในการจะเพิ่มสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ ก่อนก่อนหน้านี้เราไปใช้ปลั๊กอิน เรา activate plugin Woocommerce ใช่ไหมครับ แล้วเราก็รู้วิธีเพิ่มสินค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวบทหน้าเราจะไปเริ่มสร้าง sale page กันนะครับ